สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้เป็น EP 2 ของการที่ลูกๆตระกูลทองมีความสุขกับการได้กินตำแยแมวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพวกเขาจะมีความสุขกันแค่ไหน แต่ตอนนี้ดูบุญมีของเราก่อนค่ะ ดูความสุขของบุญมีก่อนครับ อันนี้คือนอนดูน้องๆนะคะ นอนดูน้องๆกัน แล้วก็แม่กิ่งก็จะมีเรื่องราวของ น้องแมว 52 ชีวิตที่แม่กิ่งเคยขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ FC ไปเนาะที่บอกว่าบ้านเขามีเห็บหมัดเยอะค่ะ แล้วทีนี้ต้องการกำลังที่จะ หากำลังทรัพย์ที่จะไปให้น้องๆได้ฉีด ได้หยอดยาเห็บหมัดค่ะหยอดยาเห็บหมัดเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยมา9ท่านค่ะ ช่วยมา9ท่าน ได้มา 2,700 ค่ะ และวันนี้แม่กิ่งก็ได้โอนไปให้เขาแล้วนะคะ โอนไปให้เขาแล้ว 3,000 ค่ะ เพราะว่าได้มา 2,700 แม่กิ่งก็เลยเอาของส่วนแม่กิ่ง สมทบเข้าไปอีก300ค่ะ ให้เขาได้ครบ30ตัวเนาะ ฉีดไป30ตัวก่อนค่ะ เพราะว่า เราหาได้เท่านี้ก็ไปเท่านี้ก่อนค่ะ ยังไงแม่กิ่งขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้เมตตาตรงส่วนนี้มานะคะ บุญมีแล้วก็น้องๆตระกูลทองก็ขอเป็นสะพานบุญในตรงส่วนนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูบุญมีต่อเลยนะคะ ว่าจะเก่งแค่ไหน เนี่ยค่ะ อันนี้แม่กิ่งให้นั่งรถเข็นนะคะ ให้บุญมีของเรานั่งรถเข็นดูเขาทำนะคะ ดูเขาทำดูเขาทำอุ้ยหมุนติ้วติ้วได้เลยนะคะ อันนี้คือครั้งใหม่นะคะ ครั้งใหม่ไม่ใช่ครั้งรอบก่อนนู้นเนาะ อันนี้คือครั้งใหม่ เขาก็จะทำแบบนี้ของเขาอะค่ะ หมุนติ้วไปหมุนติ้วมานะคะ เขาจะพยายามเอาตัวเอาคอเอาดันดันนะคะ แล้วเขาก็ไปแบบนี้ แล้วก็แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าการที่แม่กิ่งให้น้องยืนแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะคะ มันถูกต้องไหมที่ให้เขายืนรถเข็นท่าแบบนี้ เพราะว่ารถเข็นเนี่ย ลองดูหลายวิธีแล้วค่ะ มันก็เส้นสายดำๆก็จะอยู่ตรงคอน้องเนาะ บางท่านก็อาจจะบอกว่ามันรัดคอน้องไหมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ถ้าเขาไม่ดันไปอ่ะ มันก็จะเป็นหลวมๆนะคะ มันก็จะเป็นหลวมๆ มันก็จะไม่ ติดคอเขาแน่นมากค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คนละคันกับเมื่อกี้นะคะ คนละคันกับเมื่อกี้ อันนี้คือคันนี้จะสูงกว่า เนี่ยค่ะ ไปได้ ขาพอดีนะคะ ขาพอดี เขาจะไปของเขาเองเลยนะคะ ไปของเขาเองเลย เก่งมากๆเลยนะคะ บุญมีของเรา แล้วก็อันนี้ทองอุไรค่ะทองอุไรกับทองหยิบเนาะ ทองอุไรกับทองหยิบนั่งหน้าตั้งชะเง้อคอมองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโมเมนต์หวานๆของน้องๆมารักค่ะสายทานมาหอมพี่บุญมีนะคะ แล้วแม่กิ่งก็ลองเอาตำแยแมวให้บุญมีกินด้วยนะคะลองเอาตำแยแมวให้บุญมีกินดูว่าเขาจะกินไหม งับงับอยู่นะคะแต่ว่าก็คายออกค่ะ คายออก ได้แต่นอนมองน้องๆกินกันนะคะได้แต่นอนมองน้องๆกินกัน ลองกินสิลูกจะได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนมันหอมแค่ไหนรู้ไหม อันนี้คือหาก้านใหญ่ๆมาให้ดมนะคะดู จมูกดมฟิตฟัดฟิตฟัดอยู่นะคะ ดมฟิตฟัดฟิตฟัด แต่ก็ไม่ยอมกินนะคะไม่ยอมกิน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ลูกๆแม่กิ่งฟินกันสุดๆเลยนะคะมีความสุขมากมายวันนี้ได้กินตำแยแมวเต็มอิ่มกันเลยนะคะ พ่อแม่ดูความสุขของพวกเขานะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าลุมกินกันแล้วรอบนึงแล้วก็ วันนี้แม่ก็เลยเอาไว้ให้ทั้งวันเลยค่ะเอาไว้ให้ทั้งวันตำแยแมวเนาะ ให้พวกเขาได้กินกันทั้งวันค่ะ แต่ก็ถ้าพอมันเริ่มแห้งแล้วก็จะไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไว้อย่างนี้แหละให้พวกเขาละเลงกัน ยังไงแม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญ9ท่านอีกครั้งนะคะที่ได้เมตตามาให้กับน้องแมว52ชีวิตเนาะที่ได้ให้เขา ให้สมทบทุนให้เขาไป ซื้อยาหยอดเห็บหมัดมาฉีดให้กับน้องแมวกลุ่มนั้นค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ บ้านเราก็เนี่ยค่ะก็เป็นสะพานบุญทีละเล็กทีละน้อยให้กับบางบ้านนะคะ เราคงจะเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านมากๆมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าบางทีก็แม่กิ่งก็มีความรู้สึกว่าเกรงใจพ่อแม่ FC ด้วยค่ะเพราะว่าลำพังลูกๆแม่กิ่งเองแม่กิ่งก็ ต้องขอความเมตตาจากพ่อแม่อยู่แล้วเรื่อยๆอยู่แล้วก็ถ้าต้องขอบ่อยๆก็เกรงใจค่ะเกรงใจพ่อแม่ FC ทุกท่านก็เลยทำให้เราไม่ค่อยกล้าที่จะ รับเคสมากมายค่ะไปรับเคสอะไรมากมาย เพราะว่าตอนนั้นเคสของบุญหลายก็หนักเหมือนกันแต่ว่าแม่กิ่งก็คิดว่าทุกท่านก็เต็มใจที่จะช่วย เพราะว่านั่นช่วยหนึ่งชีวิตเนาะคนละเล็กคนละน้อยได้ร่วมด้วยช่วยกันและได้ช่วยหนึ่งชีวิตขึ้นมาให้เขามีชีวิตรอดปลอดภัย อย่างเคสของบุญหลายก็ถือว่าโชคดีมากๆค่ะที่น้องอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็เคสนี้ก็อีกหลายชีวิตค่ะ52ชีวิตแต่ว่าก็เนี่ยค่ะก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ค่ะ แม่กิ่งก็ไม่กล้าที่จะบอกพ่อแม่ FC หลายรอบก็เกรงใจค่ะเท่านี้ก็ดีแล้วค่ะเท่านี้เขาก็ดีใจแล้วสำหรับคนที่เลี้ยงแมวบ้านนั้นนะคะ วันนี้โอนไปให้เขาเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเขาจะไปซื้อ ที่ร้านคุณหมอพอดีคุณหมอคนที่เขาพาไปหาก็โชคดีนะคะว่าคุณหมอคนนี้รู้ว่าเขาจะชอบเก็บแมวจรมาเลี้ยงหมายถึงว่าพี่คนที่เลี้ยงนะคะ คุณหมอก็เลยถ้าเวลา เด็กๆเจ็บป่วยเขาพาไปหาหมอหมอก็จะคิดสำหรับคนนี้คิดแค่ครึ่งราคานะคะ คิดค่ายาแค่ครึ่งราคาเวลาเจ็บป่วยที่ไปหาแล้วก็อย่างยาหยอดเห็บหมัดเหมือนกันคุณหมอก็คิดแค่ครึ่งราคาเช่นกันค่ะ เพราะว่าถ้าปกติอ่ะจะ หลอดหนึ่งอ่ะจะ280ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคุณหมอคิดเขาแค่100 เดียว คุณหมอก็จะคิดของพี่คนนี้แค่100 เดียวค่ะก็ถือว่าคุณหมอท่านนี้ก็ใจดีมากๆค่ะน่ารักมากๆเขาจะอยู่แถววัดอะไรนะเขาบอกแม่กิ่งอยู่ วัดคู่สร้างค่ะเขาจะอยู่แถววัดคู่สร้างนะคะถ้าท่านใดไปทางสมุทรปราการหรือรู้จักวัดคู่สร้างเขาก็อยู่แถวละแวกนั้นนะคะ เขาบอกว่าเขาอยู่ห่างจากวัดคู่สร้างแค่กิโลครึ่งประมาณนี้ค่ะ กิโลครึ่ง ตอนนี้ดูสายฟ้าของเรานะคะฟินมากๆสายฟ้า นอนพุงป่องกำลังแบบว่าฟินกับตำแยแมวนะคะมีความสุขมากมาย เห็นลูกๆมีความสุขในวันนี้แม่กิ่งก็ดีใจมากค่ะดีใจที่เราได้เติมเต็มให้เขาได้แบบ กินกันแบบอิ่มหนำสำราญกับตำแยแมวในวันนี้เนาะ <coughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นลูกก็อดสงสารไม่ได้ พอวันนี้ลูกๆได้เต็มอิ่มก็ดีใจค่ะ วันนี้แม่สายลุงก็ลงมานะคะแม่สายลุงก็ลงมากินแล้วก็ลูกมาแกล้งแม่กิ่งก็เลยเอามาไว้ที่บันไดให้เขานะคะ เขาไม่ค่อยกล้าลงมารวมตัวกับน้องๆกับลูกๆหลานๆค่ะ เลยเอาไว้ที่บันไดให้เขากิน ลูกๆก็อยากจะไปแกล้งนะคะลูกๆเขาก็จะไปแกล้งเขา เริ่มจะฟินแล้วนะคะแม่สายลุง เนี่ยค่ะกลุ่มที่อยู่ข้างล่างก็ฟินเฉพาะข้างล่าง วันนี้บ้านแม่กิ่งก็ฝนตกทั้งวันเลยนะคะฝนตกทั้งวันเลยตกตกหยุดหยุดค่ะ ตกตกหยุดหยุดทั้งวันเลย นำชัยก็อร่อยอร่อยนะคะ นำชัยเห็นไหมคะนำชัยกำลังแบบกินอร่อยอร่อยใหญ่เลยเขา พ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อเด็กๆกำลังฟินกับตำแยแมวนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแม่กิ่งเอาแต่ ลูกๆกิน มาให้ดูอะไรประมาณนี้ค่ะ เห็นลูกๆกินแล้วมีความสุขก็อยากส่งต่อความสุขให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นด้วยกันเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะทองหยดของเราทองหยดก็กำลังฟินเหมือนกันนะคะฟิน พอดีแม่กิ่งเห็นลูกๆฟินมีความสุขก็เนี่ยค่ะ อยากให้พ่อแม่ได้เห็นด้วยก็เลยต้องส่งต่อค่ะส่งต่อให้ดูเนาะ อย่าเพิ่งเผื่อพวกหนูนะคะใช่ไหมลูก อันนี้คือกินเสร็จแล้วนะคะนำชัย กินเสร็จแล้วก็มานั่งพักที่บันไดค่ะ มานั่งส่งความหล่อให้กับพ่อแม่ FC ครับใช่ไหมลูก นำชัยมานั่งส่งความหล่อให้กับพ่อแม่ FC ครับ แล้วไปดูทองหยดฟินต่อเลยนะครับ ฟินต่อนะคะทองหยดของเรา เอ็นดูนางนะคะสาวน้อยหางพุ่มของเรา ทองหยดน้องจะตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะน้องตัวไม่ค่อยใหญ่ จะไม่เหมือนทองจันทร์ ยังตัวเล็กเหมือนเดิมค่ะน้องๆจะแซงทันหมดแล้วค่ะ แล้วก็คนสวยของเราเนี่ยค่ะคนสวยของเราก็ไม่กินแล้วค่ะ กระโดดเล่นขึ้นบนโต๊ะละ เดี๋ยวยังไงแม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่ทุก FC ทุกท่านอีกครั้งค่ะที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองลูกๆของแม่กิ่งเนาะที่เข้ามารับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ